จังหวัดยะลาบ้างนะคะ จังหวัดยะลาค่ะได้มีการจัดกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่บึงบาโดหมู่ที่ 3 ตำบลยุโป อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน ทหาร ตำรวจ และประชาชนเข้าร่วม โดยจังหวัดยะลาร่วมกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดยะลา สำนักงานประมงจังหวัดยะลา ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลา ศูนย์อำนวยการจิตอาสาอำเภอเมืองยะลา และส่วนราชการต่างๆ ได้สำรวจแหล่งน้ำเพื่อเป็นการดำเนินกิจกรรม พัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำธรรมชาติ แม่น้ำ คลูคลอง หนอง บึง อย่างต่อเนื่องให้สะอาดสวยงาม และได้จัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา รวมถึงการทำความดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้มีการเสนอแหล่งน้ำบึงบาโด ให้เป็นแหล่งน้ำเฉลิมพระเกียรติบึงบาโด เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และพันธุ์สัตว์น้ำต่อจากเพื่อให้ประชาชนจากทุกภาคส่วนได้มีโอกาสร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สำหรับโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจด้วยทรงมุ่งหวังให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนโดยรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันใน4สถาบันหลักของชาติคือสถาบันชาติสถาบันศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนค่ะ